สวัสดีค่ะ พามาดูเด็กๆตามเคยค่ะ ดูนะคะ เออพ่อตัวดีนี่ ดูสตูลสตางเล่นกัน วันนี้สตูลเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ อันนี้แม่กิ่งเอาชุดเก่าของพี่ๆปี ก่อนๆที่แม่กิ่งเก็บไว้ มาใส่ให้สตูลใส่ได้พอดีเลยค่ะ ใส่ได้พอดีเลย วันนี้เด็กๆในบ้านแม่กิ่งไม่ได้ใส่ชุดให้นะคะ เพราะว่าในบ้านมันจะอุ่นอยู่เนาะ จะมีใส่ให้แต่สตูลค่ะ ทองพูนลูก ทองพูนลงมาเร็ว อย่าเกเรลูก ดูลีลาเขาสักก่อน ดูลีกาสาวน้อยสักก่อน ลีลาเยอะค่ะ สนุกสนานเล่นพร้อมกับพี่ทองอุไร อ่า อ่า คนละอันเลยนะลูกนะ ถ้าเกิดบ้านหลังน้อยอันนี้มัน พังไปมากกว่านี้แล้วพวกหนูจะกอดอะไรอะลูก ฮะ ไม่มีเสาให้กอดแล้วนะ มันเหลืออยู่แค่ครึ่งท่อนเองนะลูก กอดกันระมัดระวังนะลูกนะ ถ้าอันนี้ขาดก็ไม่มีที่กอดเล่นแล้วนะพวกหนูเนี่ย เด็กๆยังมีความน่ารักตลอดค่ะ โดยเฉพาะสตูลน้อยของเรา ดูดู <laughs> ลีลาตีลังกาของนาง เล่นไม่มีเหนื่อยค่ะ แต่วันนี้เขาชาร์จแบตไว้เยอะค่ะ วันนี้ชาร์จแบตไว้เยอะไม่ให้นอนเยอะ ให้นอนในกรงคู่กับสตังค์ พอตื่นขึ้นมาเลยมีพลังค่ะ เลยมีพลังเยอะที่จะเล่น พี่ๆอยากเล่นด้วย สตูลนี่เป็นเด็กที่พลังเยอะมากๆค่ะ มี เอฟ ซี บอกแม่กิ่งว่าอยากให้แม่กิ่งทำคลิปของสตูลที่ตั้งแต่ ให้เล่าเรื่องราวของน้องตั้งแต่น้องมาจากใต้ <coughs> โทษค่ะ ตั้งแต่น้องมาจากใต้แล้วก็มาถึงกรุงเทพเป็นยังไง แล้วก็น้องผ่านอะไรมาบ้างประมาณนี้ค่ะ เผื่อ เอฟ ซี ใหม่ๆยังไม่ทราบ ก็เดี๋ยวถ้าแม่กิ่งพอมีเวลาแม่กิ่งจะทำให้นะคะ จะทำให้ดูว่าจะเล่าเรื่องแล้วก็ทำให้ดูว่าเขาเป็นมายังไง เพราะบาง เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามา คือมาก็จะเห็นสตูลในสภาพนี้เลย ในสภาพที่น้องแข็งแรงดี แล้วก็พลังเยอะแบบนี้ค่ะ แต่ ที่ผ่านมาน้องเจออะไรมาเยอะค่ะ แม่เผลอแป๊บเดียวไปเอาพี่ทองพูนเข้ากรง ขึ้นมาเล่นตรงนี้แล้วค่ะ ปีนป่ายเก่งค่ะ ปีนตรงโน้นทีตรงนี้ที ใช่ไหมลูก แม่ว่าหนูปีนเก่งอ่ะ จริงไหมหนูปีนเก่งไหม แต่เห็นน้องแข็งแรงอย่างนี้ปีนป่ายอย่างนี้เก่งดีแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นแมวหรือคน แม่กิ่งเองก็ เช้ามานี่ก็เสมหะเยอะมาก แล้วก็เป็นเดี๋ยวร้อนหน้าร้อนตาอะไรประมาณนี้ค่ะ พอเจออากาศเปลี่ยน สตังพุงแน่นๆ แน่ทองมั่นลูก แกล้งอะไรพี่ ทองเพิ่มลูก ฮะ อย่า อย่าเกเร อย่าเกเร ไล่ทองเพิ่มค่ะ เอ้ย ไล่ทองเติม ไม่ใช่ทองเพิ่ม ทองเติม แม่ลูกเขาแหละ จะโดนไล่ประจำ เอาไงคนสวย คนสวยของแม่ลูก ฮะ จะนอนท่านี้เหรอลูก จะนอนอยู่ท่านี้ใช่ไหม มองนอนมองคนโน้นทีคนนี้ทีค่ะ สตูนน้อยของเรา สายตาค้อนแม่ <laughs> โอ้ยแม่ทองมา จะงอนอะไรกันนะลูก ฮะ งอนแม่ค่ะ เมื่อกี้ทำสายตาค้อนแม่ วิ่งตามจะให้แม่อุ้ม แม่ก็ยุ่งกับน้องอยู่ ยุ่งกับลูกกับหลานอยู่ ไม่ได้อุ้มเขา เขาก็เลยงอน ดีกันได้ยัง ดีกันได้ยัง ฮะ ดีกันได้แล้วใช่ไหม หลับตาให้ปิ๊มเนี่ยดีกันได้แล้วใช่ไหม ฮะอ้วน ดีกันได้แล้วใช่ไหมลูก อืม ดูดู รักลูกรัก รักทองมาลูก ทองอินของเรา เอ้า แล้วคนนี้ทำอะไรอ่ะลูกหืม ทำอะไร ทำอะไร เขี่ยอะไร เขี่ยอะไร ดูนะคะ เขี่ยใหญ่เลย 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 เขี่ยทำไมล่ะลูก จะนอนก็นอนสิ ฮะ จะนอนก็นอนสิลูก เด็กๆก็คึกคักคึกคักกันค่ะ วิ่งกันไปวิ่งกันมา เออทั้งสตูลแล้วก็ทอง อุไรทองไพลิน โดยเฉพาะสาวน้อยของเราเนี่ยค่ะ ไม่มีอยู่เฉย ไม่มีอยู่เฉย ช่วงนี้อากาศเย็นเด็กๆก็นอนกันเยอะขึ้นค่ะ นอนกันเยอะขึ้น ยังไงช่วงนี้อากาศมันเย็นน่าจะเย็นทุกที่ค่ะ แม่กิ่งก็ ส่งความเป็นห่วงเป็นใยให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กระโดดกันแรงเองก็ตกใจกันเองค่ะเด็กๆ ดูแม่ลูกเขาหยอกกันนะคะ แม่ทองมากับทองมั่น เล่นกับลูกเบาๆนะลูก อืมอืมรักๆหยอกๆกันแม่ลูกเขา เดี๋ยวนี้แม่ทองมาก็ขยันเล่นค่ะ ไม่ค่อยนอนนิ่งๆเหมือนเมื่อก่อนละ อย่าเล่นกับลูกแรงนะลูกนะ <laughs> แม่เย็บทีลูกเย็บตอบ เป็นอะไรที่น่ารักค่ะสำหรับแม่ลูกเขา อาชาตูนชาตูนนะลูกฮะ เออชาตูนก็จะคอยมาจอบแต่สตางค์อยู่นี่แหละ สตางค์เล่นตรงไหนก็จอบวิ่งจอบ คนสวยของเรา ชาตูนชาตูน ชาตูน อยู่นิ่งๆได้ไหมลูกฮะ อยู่นิ่งๆได้ไหมวิ่งตรงโน้นทีตรงนี้ทีเนี่ยเราเนี่ย อ๋อที่เย็บเย็บกันกับแม่เมื่อกี้นั่นคือจะแย่งที่นอนแม่ใช่ไหมลูกฮะ ทองมั่นจะแย่งที่นอนแม่ทองมาใช่ไหมให้ให้แม่ทองมาลุกจากที่นอนใช่ไหมแล้วหนูก็มานอนแทนใช่ไหม ดูนะคะ เห็นเด็กๆชอบมาแย่งที่นอนกันบ่อยค่ะ ส่วนสตางค์น้อยของเราก็ตีตะแคง ตีตะแคงข้างใส่พี่ทองไพลิน